สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ดรธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทาน และภารกิจ Go Green วันนี้เรากำลังเจาะแผนล่าสุดรับมือน้ำเหนือบวกกับลานีญาเราจะเฝ้าระวังและรับมือกันอย่างไร อัปเดตล่าสุดครับระบายน้ำจริงอย่างไรณเวลานี้ครับ
ต้องมาดูถึงแนวทางการบริหารจัดการก่อนนะครับ
ครับ
ต้นกักเก็บกลางหน่วงปลายระบาย
จะมีความหมายบอกไหมครับว่าคืออะไร
ต้นกักเก็บในนี้ครับคือตอนบนนะครับโดยเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองนะครับตอนบนก็จะมีเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์
ครับ
เขื่อนแควน้อยหรือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จะกักเก็บในลุ่มน้ำป่าสักต้นกักเก็บ
อ๋อ นี่คือกักเก็บ ครับ
กลางหน่วงเราก็ต้องใช้ระบบนะครับชลประทานนะครับในการหน่วงน้ำ
อ่า อืม
เพื่อในการที่จะทดน้ำระบายน้ำมากระทบต่อตอนล่างให้น้อยที่สุด
อ่า
นะครับ ปลายเร่งระบายนะครับเราก็ต้องมีการเร่งระบายสู่ออกทะเลให้เร็วที่สุดนี่คือแนวทางการจัดการ
ครับ งั้ นตอนนี้กำลังอยู่ในเรื่องของการระบาย
ทั้งกักเก็บทั้งหน่วงทั้งระบาย
ยังไงครับ
ครับมาชมมาดูกันแล้วกันนะครับตอนนี้ครับ
เรื่องนี้เราต้องพูดถึงลุ่มน้ำที่เกี่ยวกับ
ลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับ
เจ้าพระยาเพราะลุ่มน้ำอื่นจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบแบบนี้เท่าไหร่ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับซึ่งถ้าเกิดลุ่มน้ำที่มีผลกระทบต่อพื้นที่เศรษฐกิจนะครับเราก็ต้องมาดูที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา
อ่ะ ครับ อ่า
เห็นว่าลุ่มน้ำเจ้าพระยามีทั้งแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน
ครับ
รวมมาเป็นเจ้าพระยา
ครับ
ผ่านจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาถึงจังหวัดชัยนาทลงมาสิงห์บุรีอ่างทองกรุงเทพมหานคร
ครับ อ่า ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ครับเห็นว่าตอนบนนะครับเราใช้ในการกักเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยนะครับมีน้ำประมาณสัก
ครับ งั้นตอนนี้ก็เก็บอย่างเดียวเลย
40-50% กักเก็บได้เต็มที่เลยแต่มีลุ่มน้ำเดียวครับที่ไม่มีเขื่อนนะครับคือลุ่มน้ำยม
อ่า ครับ
ไม่มีเขื่อนฉะนั้นในการน้ำที่มาในเขตที่ไม่มีเขื่อนหรือ
ครับ
ฝนที่ตกท้ายเขื่อนลงมา
ครับ
เราจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการ
อ่า
น้ำฝนที่ตกลงมาบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำมาเริ่มจะมากขึ้นครับยังไม่ถึงกับเยอะนะครับ
ซึ่งตอนนี้มาเยอะแล้วใช่ไหมครับ อ่า ครับ
เพราะว่าน้ำที่นครสวรรค์เนี่ยครับจากปิงวังยมน่านลงมาที่นครสวรรค์นะครับจะเห็นว่าน้ำที่นครสวรรค์ตอนนี้มีประมาณสัก1 ใน 3 ของน้ำคืออย่างนี้ครับคือช่วงนี้เป็นช่วง
ถ้า1 ใน 3 แล้วทำไมเร่งระบายออกมา
ฝนนะครับเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือตอนบน
ครับ ครับ
ฉะนั้นฝนยังไม่มาตอนล่าง
อ่าฮะ
ซึ่งอีกสักเดือน2เดือนฝนจะมาตอนล่าง
ครับ
ฉะนั้นช่วงนี้ครับพื้นที่เราก็พยายามจะเคลียร์พื้นที่ในลำน้ำให้โล่งที่สุด
อ๋อ
เราก็จะไม่อั้นน้ำไว้นะครับโดยเรานี่ครับมาดูแผนผังนะครับเห็นว่า
ครับ อ่า
พอน้ำมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับโดยน้ำข้างบนที่เกิดจากเราไม่ใช่ระบายจากเขื่อนมานะครับมันเป็นน้ำที่เกิดจากน้ำฝนที่ตกในพื้นที่มารวมที่นครสวรรค์นะครับลงมาจะเจอเขื่อนเจ้าพระยา
ครับ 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 ครับ
เขื่อนเจ้าพระยาตัวนี้ครับจะเป็นคนจัดการนะครับต้นกักเก็บคือเขื่อนกักเก็บน้ำ
อ่า ครับ
เขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนทดน้ำคือเขื่อนที่ใช้ในการหน่วงน้ำนะครับฉะนั้นการหน่วงน้ำตรงนี้ครับเราก็จะไม่อั้นน้ำที่ลงมาจากข้างบน
หน่วงฮะ อืม
แต่ว่าเราจะต้องมีการระบายลงมาด้านท้ายให้เร็วที่สุดโดยมีผลกระทบต่อท้ายน้ำให้น้อยที่สุดหรือไม่มีผลกระทบเลย
ครับ อา ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันนะครับน้ำที่มาถ้าพูดง่ายๆครับประมาณ 100% จากที่นครสวรรค์
ครับ
นะครับเราจะมีการเข้าสู่ระบบชลประทานต่างๆมาในพื้นที่ประมาณสัก 30% เท่านั้นเอง
อืม อา
เราต้องมีการเร่งระบายในทางน้ำทางตรงซึ่งจะเร็วกว่า
ครับ ครับ
สาเหตุที่เราเข้าทั้งพื้นที่ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกน้อยนะครับเพราะว่า
ครับ
ข้างในก็มีฝนตกเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วเราต้องเตรียมพื้นที่ตรงนี้ครับเพราะว่าอีกสัก2 เดือนเนี่ย
ครับ
ฝนจะมาตอนล่าง
อา
ฉะนั้นพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะต้องว่างไว้รอรับน้ำฝนเช่นเดียวกัน
กำลังจะบอกว่าขณะนี้ที่กำลังระบายมันเป็นเรื่องของการจัดการอยู่
จัดการอยู่ครับ
และกำลังจะทำให้ทุกอย่างมีผลกระทบน้อยที่สุด
ใช่ครับใช่ถ้าเกิดลองคิดดูครับถ้าเกิดเราอั้นไว้
อ๋อ ครับ
ระบายไม่กระทบใครเลย
ครับ
แล้วถ้าเกิดเดือนหน้ามันมามากกว่านี้
อืม
เราจะมีช่องว่างพอไหมครับ
อา
นี่คือประเด็นในการบริหารจัดการครับคุณแซคครับ
อาแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านน่าจะเข้าใจประเด็นนี้แต่ว่าเราต้องบอกข้อมูลชาวบ้านเนาะว่านี้เป็นยังไง
ครับผมครับ ครับ ครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราระบายอยู่สัก800 ลูกบศก์เมตรต่อนาทีนะครับไปภาพถัดไปครับ
ครับ คำว่า 800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมันหมายความว่ายังไงครับ
เห็นว่า คือระบายจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยคือตอนนี้เราระบายอยู่ครับประมาณ1 ใน 3ของที่จะความสามารถในการระบายได้ของเขื่อนนะ
อืม
ฉะนั้น1 ใน 3ที่เราระบายลงมานะครับก็มีพื้นที่ลุ่มต่ำบางที่นะครับอาจจะเคยได้ยินว่าแถวพระนครศรีอยุธยา
อา
แถวอำเภอหัวเวียงนะครับอำเภอเสนา
ครับ อืม
บางส่วนแถวอำเภอผงเพงบางบานที่ได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำนะครับซึ่งตรงนี้ได้รับผลกระทบประจำอยู่แล้วในกรณีที่เราระบายประมาณ 800 เป็นกลุ่มแรกๆอยู่แล้วทุกปีจะเป็นแบบนี้แต่ลองคิดดูครับถ้าเกิดเราไม่ระบาย800เราอั้นไว้
อา ซึ่งเป็นกลุ่มแรกๆอยู่แล้วทุกปีก็เป็นแบบนี้ อา ครับ ครับ อา
มันจะทำเป็นยังไงครับถ้าน้ำเหนือมาเราระบายที
อา
1,500 2,000มันก็จะจมกันแบบ
อันนี้จมเลย อยู่ดีอาแต่ตอนนี้ก็คือค่อยๆค่อยๆไปจะดีกว่า
จมอยู่มันจมเยอะขึ้นไง ค่อยๆเกลี่ยน้ำไปค่อยๆเกลี่ยน้ำไปซึ่งพอถึงเวลานั้นครับมันก็จะมีช่องว่างหลังจากเกษตรกรสามารถเก็บเกี่ยวในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จ
อา ครับ ครับ
ประมาณการเดือนกันยาเนี่ยครับมันก็จะมีที่ว่าง
อืม
ฝนตกเราก็เอาน้ำระบายไม่ได้มากขึ้นเข้าระบบชลประทานได้มากขึ้น
อืม
มันก็จะลดผลกระทบไหมครับ
ครับ
นี่คือเหตุที่ว่าเราต้องมีการหน่วงโดยมีการเตรียมพื้นที่ไว้เพื่อใช้ในการหน่วงน้ำในอนาคต
ครับ ตอนนี้กรมชลประทานจะใช้วิธีนี้ไปมีหยุดไหมครับหรือว่ายาวเลยตอนนี้
ยาวตลอดฤดูฝนเลยครับ
อ๋องั้นคนที่ได้รับผลกระทบอยู่ก็ทำไงดีครับ
ก็เป็นประมาณนี้ครับตลอดฤดูฝนซึ่งตรงนี้ประชาชนเขาอยู่กับน้ำครับ
อา อา
ในเขตนั้นเนี่ยเนื่องจากจะดูว่าบ้านเรือนก็เป็นใต้ถุนสูงมีเรือแต่กระทบมาเยอะนะครับประมาณครึ่งแข้ง
ครับ อืม อืม
อย่างเงี้ยฮะซึ่งเป็นใต้ถุนนะฮะ
พอจะประมาณการได้ไหมครับเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะบริเวณอื่นจะเริ่มได้รับผลกระทบบ้าง
ซึ่งเรามองนะครับอย่างตอนนี้ครับเราก็ระบายอยู่ที่800นะครับน้ำนครสวรรค์เนี่ยเรามองว่าประมาณสักเดือนกันยายนเนี่ย
ครับ อืม
น่าจะมีผลกระทบมากขึ้นเพราะว่าเนื่องจากนอกจากน้ำเหนือแล้วเนี่ยฝนก็เริ่มจะลงมาภาคกลาง
อา ซึ่งผมว่าตรงนั้นมันเป็นฤดูน้ำหลากธรรมชาติอยู่แล้วตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอืม
สมทบ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับซึ่งเราก็จะพยายามหลังจากที่เรามาเก็บเกี่ยว ในพื้นที่แล้วนะครับเราก็สามารถเอาน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานได้มากขึ้น
ครับ ครับ
การระบายน้ำตรงนี้ก็จะน้อยลง
งั้นเราไปดูที่แผนเลยได้ไหมครับอันนี้เราดูลุ่มเจ้าพระยาอยู่ตอนนี้เราจะไปดูภาพใหญ่หน่อยได้ไหม
ใช่ครับ ภาพใหญ่ได้ทั้งเขื่อนทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ
อ่ะไหนขอดูภาพต่อไปอ่ะเป็นยังไงครับ
จะเห็นว่านะครับอย่างที่ผมเรียนคุณแซคนะฮะว่านี่คือเฉดฝน นะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์แดงๆเนี่ยครับฝนเยอะ จะเห็นว่าช่วงนี้ครับฝนจะเยอะภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีอ่างเก็บน้ำหลายอ่างที่เรามีแผนในการพร่องน้ำ
ครับ
เพราะเราเกรงว่าในสมมุติว่าเรามีการคาดการณ์เช่นยกตัวอย่างครับเขื่อนลำปาวตรงนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ความจุอยู่ที่ประมาณ 59% โซนสีแดงด้วย
แล้วอยู่ในโซนสีแดงด้วย อ่า
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ลำปาวเองแม่น้ำชีเองยังมีช่องว่างเหลือพอ
ครับ อ๋อ
เราก็ต้องมีการระบายน้ำจากเขื่อนลำปาวเพราะว่าเราคาดการณ์แล้วครับจาก
อ่า
นี่คือฝนคาดการณ์ครับ
อันนี้คือเดือนกันยายน
เดือนกันยายน
นี่เดือนสิงหานี่กันยาคุณผู้ชมทางบ้านได้มองออกครับ
ครับ ปลายกันยาเนี่ยครับฝนอย่างเงี้ยครับจะทำให้ ลำปาวเนี่ยประมาณเกือบ 90% มีสิทธิ์ที่จะล้นแล้วก็มีผลกระทบได้
นี่คือการคาดการณ์ ครับ แล้วไม่ใช่แค่ลำปาวเพราะมันมีสีแดงเพิ่มอีกหลายอัน
ขนาดสีแดงจะเพิ่มอีกหลายอันทุกอ่างจะเป็นลักษณะนี้นะครับตรงที่ว่าเราดูจากเฉดฝนแล้วเนี่ยน้ำในเขื่อนนะครับในกรณีถ้าเกิดเต็ม
อ่า ครับ
ตอนนี้ครับเข้าเท่าไหร่ไปเท่านั้นเลยครับฉะนั้นทำยังไงเราจะมีช่องว่างช่วงนี้
อ่า ก็ต้องใช้เวลานี้ทำ
ไว้รับ ต้องใช้เวลานี้ครับเพราะน้ำในลำน้ำก็ยังน้อยอยู่
งั้นแสดงว่าไม่ได้ปล่อยน้ำกันในลุ่มเจ้าพระยาอย่างเดียวลุ่มอื่นก็กำลังบริหารอยู่
ครับ ถูกต้องเช่น
อ่า
ลำปาวเองก็ปล่อยลงลำปาวลงมาสู่แม่น้ำชีแม่น้ำชีก็ลงมาถึงร้อยเอ็ดผ่านอุบลราชธานี
ครับ ครับ
ออกไปยังแม่น้ำโขง
อ่า
ครับตรงนี้ก็เนื่องจากช่องว่างยังมีเยอะครับ
ครับ
เราก็ต้องระบายเพื่อพร่องน้ำตรงนี้ไป
อ่า
นะครับนี่คือการจัดการครับ
งั้นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ที่ทางกรมชลประทานกำลังบริหารจัดการใช้เวลานี้ที่ฝนยังไม่เต็มที่พอเราใช้เวลานี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเดี๋ยวพอช่วงฝนเยอะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงนั้นแหละเราจะได้เห็นกันว่าวิธีการบริหารจัดการของกรมชลประทานจะมีประสิทธิภาพแค่ไหน
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
งั้นไปดูการคาดการณ์ที่กำลังพูดถึงลานิญา
โอ้ถูกต้องเลยครับคุณแซคครับอย่างเห็นว่าเนี่ยตอนนี้ครับอย่างที่ผมเรียนว่าสิงหาอยู่นี่ครับ
ครับ นี่เดือนสิงหาแล้วคุณผู้ชมดูจากป้ายข้างบนนะครับ
แดงแดงช่วงนี้ครับ ปลายข้างบนฝนจะเยอะสิงกันยานะครับเริ่มตอนบนมาตอนล่างแล้วครับ
กันยา ครับ
นะครับ ตุลาครับภาคกลางเลยครับอย่างที่ผมนำเรียนภาคกลางเลย
อ๋อ นี่คือตัวที่กำลังจะบอกย้ำว่าการบริหารจัดการณเวลานี้มันจะสอดรับกับฝนที่คาดการณ์อยู่ในเวลานี้
ถูกต้องครับเราต้องเตรียมพื้นที่เพื่อรอฝนที่จะตกในอนาคตตามการคาดการณ์
อ๋อ ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดมาดูลานิญาถ้าได้ยินข่าวนะฮะจะแรงเดือนไหนครับพฤศจิกาใช่ไหมครับมาดูครับพฤศจิกาเนี่ยครับ
พฤศจิกา ภาพไหน ภาพอ้าวเป็นสีเหลืองนี่ครับ
เหนืออีสาน กลางเนี่ย
ครับ
มันจบไปแล้วเรื่องฤดูฝนฤดูกาลมันมาภาคใต้แล้วครับ
อ๋อ พฤศจิกาคือเขาเรียกไทยตอนบนเป็นฤดูหนาว
ไปรู้ก็เริ่มจะเย็นๆแล้วครับ <laughs> ฝนเริ่มน้อยลง
งั้นฝนมันน้อยโดยธรรมชาติอยู่แล้วอ๋อ
ถูกต้องครับ ภาคใต้ครับลานิญาต้องระวังครับ
อ๋อ แล้วแรงเดือนพฤศจิกาด้วย
พฤศจิกาด้วยนะครับ
งั้นกลายเป็นชาวภาคใต้ที่ต้องเตรียมรับมือกับฝนที่อาจจะมากขึ้น
ครับ ซึ่งตรงนี้ครับปรากฏการณ์ลานิญาเราดูอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ครับ
มันมีทั้ง พายุ
อ่า
ซึ่งอาจจะมีพายุ นะเดือนกันยาตุลาเนี่ย
อ่า ครับ
นะครับหรืออาจจะมาพฤศจิกาหรือเปล่าหลงมาหรือเปล่าปลายฤดูอาจจะมีพายุเข้ามาหรือเปล่า
ช่วงปลาย อาจจะมีครับ ครับ อาจจะมีปัจจัยอื่นมาเพิ่ม
ต้องเราปัจจัยอื่นด้วยนอกจากลานีญา
หย่อมความกดอากาศต่ำอีก
ถูกต้องครับมันดูที่ลานีญาอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำกระแสลมพายุเข้ามาประกอบ
อ่า อ่า งั้นเท่าที่ผมดูเนี่ยและพร้อมกับภาพที่ท่านผอ.ให้เห็นเป็นภาพสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าแม้ลานิญาจะเริ่มมีแล้วก็ น้ำฝนอาจจะเยอะขึ้นตอนนี้เราเห็นว่าแผนการจัดการของกรมชลประทานจะรับมือได้ตามที่ท่านผอ.บอก
ครับ
งั้นสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดนี้
ยืนยัน ครับ
ผอ.จะบอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ครับคือตัวนี้ครับเนื่องจากเรามีการวางแผนนะครับผมเน้นย้ำนะครับต้นกักเก็บกลางหน่วงปลายระบาย
ครับ
น้ำต้องมีที่อยู่น้ำต้องมีที่ไป
ครับ
ฉะนั้นครับเขื่อนต้องกักเก็บให้มากที่สุด
ครับ
และผมยืนยันในความมั่นคงของเขื่อน
อืม
รับได้แน่นอน
ครับ
นะครับกลางหน่วงนะครับเราต้องใช้ระบบชลประทานของเราครับช่วยในการบริหารจัดการ
ครับ
ปลายต้องเร่งระบายน้ำครับอย่าไปอั้นน้ำอย่าไปอั้นครับต้องมีที่ไปฉะนั้นเราต้องหาน้ำที่ให้น้ำอยู่
ครับ ครับ อืม
และหาทางให้น้ำไปซึ่งผมเชื่อว่านะครับในการบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่เฉพาะกรมชลประทานนะครับ
ครับ ครับ
ทุกหน่วยงานร่วมบูรณาการการบริหารจัดการน้ำผมมั่นใจครับว่าฝนนี้ครับ
ครับ อืม
เรารอดครับ
นี่คือการที่เราต้องมาทำความเข้าใจนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าใจแผนของกรมชลประทานเราจะได้ตั้งตัวตั้งใจได้ถูกไม่ใช่ไปตื่นตระหนกโอ้น้ำท่วมตลอดเวลาเราจะได้เข้าใจนะครับและเราจะได้ร่วมกันรับมือกับสถานการณ์น้ำและลานิญาไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.นะครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับคุณสายครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรกับ360องศา Go Green ครับ